ช่วงนี้สลับไปดู แนวโน้มทิศทางนะฮะคุณจตุพรเกี่ยวกับ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้แล้วก็การกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณกันธราลดาวัลย์
ครับ
ณ อยุธยากรรมการบริหารจากบริษัทหลักทรัพย์ Finansia ไซรัสจำกัดมหาชนนะครับสวัสดีครับคุณคุณกันธราครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณครับคุณจตุพรครับสวัสดีครับเมื่อกี้เห็นผมขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการหน่อยนะเห็นทั้งสองท่านพูดถึงเดลต้า
อ่า
อ่ามีความเห็นยังไง
ภาษาวัยรุ่นก็เรียกหัวจะปวด
หัวจะปวด <laughs> เออมันยังไงฮะคุณกันธรา
คือคือลงทุนหุ้นหุ้นไทยเนี่ยมันแยกมันยากจริงๆนะครับ
ครับ
ดูดัชนีอย่างเดียวพอต้องสมมุติว่าไม่มีเดลต้า
อืม
หรือต้องสมมุติว่ามีเดลต้าด้วย มันดูยากเหมือนกัน
อืม
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ได้คุยกันนะครับเมื่อวานเดลต้าก็เรียกว่าต้องบอกอย่างนี้ครับท่านนักลงทุนต้องบอกอย่างนี้ครับหุ้นที่ พี อี สูงเนี่ยนั่นแปลว่ามันจะแลกด้วย growth ที่สูง แต่พอพี
อืม
อี สูงกำไรมันไม่สูงตามเนี่ยโอ้มันมันเป็นอย่างเมื่อวานนะมันเละ
อ
อืมื
ม
นะครับหลักการมันเป็นอย่างนั้นงั้นท่านที่เล่นหุ้น growth หรือหุ้น พี อี สูงๆเนี่ยดูเรื่องพวกนี้ครับแต่เมื่อไหร่ที่ พี อี สูงกำไรสูงตามเนี่ยมันจะไม่มีเหตุการณ์ลงแรงได้นะครับแต่เนื่องจากความผิดหวังในผลประกอบการก็จะทำให้
อืม
เดลต้าก็ลงอย่างเมื่อวานแล้วก็กระทบต่อดัชนีเราอย่างที่เรียนกันก็ประมาณสักสิบห้าจุด
ครับ
นะครับโดยประมาณถ้าเกิดถ้าเกิดเมื่อวานอย่างที่คุยกันเหมือนกันว่าถ้าไม่มีเดลต้าเนี่ยเมื่อวานไทยหุ้นตลาดหุ้นไทยก็คงจะบวกเล็กน้อยนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งก็ตื่นเต้นดีนะครับลงมาแถวๆถ้าโลเป๊ะๆก็หนึ่งห้าหนึ่งแปดโลเดิมจำได้นะครับ เมื่อวานก็ลงมาเบรกแถวๆสักหนึ่งห้าสองห้า
อืม ครับ
อืม
นะครับถ้าดูตามที่ปรากฏบนจอเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ่อพวกเรามีเฮแน่ๆนะครับมีลุ้น double bottom ได้เหมือนกันนะ
ครับ
ครับอย่างนั้นหุ้นน่ะมีโอกาสที่จะดีดกลับนะครับไปตั้งต้นแถวๆกลับไปแถวๆหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ได้เหมือนกันครับ
อืม
อ่า ครับผม
คุณกันทรามองภาพตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะฮะที่ปรับตัวลงมาหลายวันทำการติดต่อกันนี่เอาเบื้องต้นก่อนคิดว่ามันมาจากสาเหตุอะไร
คือผมก็ผมก็ตอนแรกผมก็โทษว่าหยุดยาวหยุดเยอะ
อ่า
อืม
นะครับแต่ผลประกอบการหรือมันมันอะไรมันก็ไม่ค่อยจะจะสดใสมากนักด้วยถ้าจะพูดไปตามตรงนะครับส่วนใหญ่ก็จะพอดีคาด
ไม่ใช่ครับ อืม
อืม
นะครับไม่ไม่แต่ก็ มันก็อย่างเหมือนหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนะครับผมดูโอ้โหออกมานะครับ จี ดี พี ต่ำคาดนะครับเงินเฟ้อดูจะสูงเกินคาด
อืม
บวก
อืม
ตลาดหุ้นบวกงั้นเขาให้ให้แนวโน้มผมก็เลยจะบอกว่าของเขานี่ให้ให้ให้กำลังหลักกับผลประกอบการอยู่
อืม
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยผลประกอบการจะเป็นตัวหลักฉะนั้นพอ quarter หนึ่งผ่านไปนะครับตอนนี้ทุกคนก็จะมามองคาดการณ์ quarter สองแล้ว
อืม
อืม
ถ้าคาดการณ์ไปดีดัชนีก็สามารถที่จะขึ้นกลับขึ้นไปได้
ครับ
อืม
นะครับซึ่งใน quarter สองเราเองเนี่ยเราเองก็มีตัวที่เรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยตอนแรกคาดกันเท่าไหร่ฮะสิบห้า ยี่สิบตอนนี้ยี่สิบห้าแล้วนะครับเอ่อมีการเลือกตั้งสิบสี่พฤษภา นะครับก็มีการคาดหมายว่าอาจจะมีพรรคที่มาตั้งและมีเสถียรภาพอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้แนวโน้มดัชนีของเราดีขึ้นและสามารถดีดกลับขึ้นไปได้ครับ
อืม
อืม
ทีนี้มีจุดสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งคุณกันทราครับคือทั้งในแง่ของสถิติแล้วก็ในแง่ของความรู้สึกเนี่ยเอ่อพอมีเหตุการณ์ใหญ่เช่นการเลือกตั้งทั่วไปนะฮะที่อย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้าเนี่ยเอ่อถ้าเป็นในอดีตดัชนีตลาดหุ้นมักจะตอบรับเป็นบวกก่อนหน้าการเลือกตั้งแต่รอบนี้เนี่ยเอ่อมันกลับสวนทางลงไปเอ่อแบบนี้มันพอจะตั้งคำถามได้ไหมว่าเอ่อนักลงทุนต่างชาติอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับการเมืองในบ้านเราหรือเปล่า
ครับ
หรือมันเป็นประจวบเหมาะกับช่วงประกาศงบพอดีแล้วงบมันไม่ดีมันก็เลยลง
ครับผมผมผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของงบมากกว่า
อืม
นะครับฝรั่งเนี่ยผมว่า ถ้าถ้าเอาการเมืองแท้ๆเลยนะที่ผ่านมาน่ากังวลกว่านะครับ
อ่า
อ่า
อ่านะครับตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อเป็นแบบครึ่งใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่าที่การที่เขาขายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของผลประกอบการเป็นหลักมากกว่านะครับ
อืม
การอิงผลประกอบการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของของของฝรั่งอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดผลประกอบถ้าถ้าพวกเราอยู่ในตลาดมานานคงเห็นนะครับเวลาผลประกอบการไม่ดีเนี่ยถ้าภาษาหุ้นเขาบอกเท่าไหร่ก็เคลี้ยงอ่ะเคยเคยเห็นใช่ไหมครับ
อืม
คือโหขายไม่ยั้งเท่าไหร่ก็ขายอย่างเงี้ยครับ
อืมครับคุณกัณฑรามองมองภาพตลาดวันนี้อย่างไรครับมันและเป็นวันศุกร์วันสุดท้ายด้วยครับ
อ่าเหมือนสัญญาณจะ
อ่า
เออวันนี้เราผมคิดว่าจะเป็นศุกร์นะครับแล้วมีวันหยุดยาวอาทิตย์หน้าทำงานสองวันนะครับ
ขาดหาย
ครับ
ซึ่งอยู่ในวงการหุ้นนี่ไม่อยากให้หยุดเลย
อ่า
นะครับก็แต่อย่างไรก็ตามครับก็วันหยุดก็เป็นวันมงคลไปด้วยนะครับแล้วก็เอ่อผมคิดว่าน่าจะมีการ rebound วันนี้ครับแล้วแล้วเรามาลุ้นกันถ้าเบรกตรงนี้ได้ก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่า double bottom
<laughs> ครับ
นะครับหุ้นก็อาจจะมีโอกาสขึ้นไปหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ถ้ายืนต่อได้ก็อาจจะไปถึงหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ได้เหมือนกัน
ครับครับยังมีหุ้นหุ้น
ผมมองว่าคือคือผมมองว่าอย่างนี้ครับที่ลงมาเนี่ยถ้าถ้ากลับไปนั่งดู ไอ เอส ไอ นะครับมันเกือบจะเข้า oversold อยู่แล้วนะคุณ
อืม
อืม
คุณจตุพร มันลงมาเรียกว่า oversold เอาจนถึงถ้าถ้าจริงๆถ้าไปจนถึงหนึ่งห้าหนึ่งแปดสองศูนย์มีติดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ เอส ไอ อ่ะ
โอ้ครับผม
ซึ่งมันเข้าเขต oversold ยังไงก็เด้งอยู่แล้วครับ
ครับ ครับคุณกัณฑรายังมองว่าหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนที่ยังยังสามารถยืนแข็งในตลาดได้จนถึงเลยหยุดยาวไปในสัปดาห์หน้าครับ
เอ่อผมก็คงเล่นเหมือนทั่วๆไปนะครับก็คือ Domestic play นะครับเอ่อยกตัวเอ่อเป็น Domestic play อย่างพวก CPALL พวกพวกเอ่อเอ่อ แมคโครอะไรพวกนี้ครับก็ก็จะมีเลือกตั้งด้วยมีการเคลื่อนย้ายถิ่นเศรษฐกิจก็ flow ไปด้วยนะครับ
ครับ
อืม
หรือจะเป็นหุ้นอย่าง เอ เอ วี ที่เราให้ปัจจัยพื้นฐานไว้สามบาทเจ็ดสิบจาก load factor เขาสูงที่สุดเลยนะครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมจากนักท่องเที่ยวที่เริ่มมาแล้วนักท่องเที่ยวจีนก็เริ่มมาฉะนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้จะได้รับอานิสงส์ที่ดีในช่วงต่อไปครับก็จะเป็นตัวนำทำให้ตัวดัชนีเนี่ยขึ้นไปนะครับตัวของธนาคารเองก็เถอะนะครับถึงจะมีบางแบงก์มีปัญหาคือจะเกี่ยวพันนู่นนี่นั่นแต่ผมคิดว่าสถานะเขารับไหวแล้วก็คิดว่าแบงก์น่าจะเป็นตัวการตัวตัวกลุ่มสำคัญที่จะพาดัชนีกลับขึ้นไปครับ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้คุณกันทราสรุปสักนิดหนึ่งนักลงทุนนี่ช่วงนี้ควรจะกล้าหรือว่าควรจะกลัว
กล้าครับ
อ่า
ต้องกล้านะ
ต้องกล้าครับต้อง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 ถือว่าตรงนี้อย่างที่ผมเรียนครับหนึ่งห้าหนึ่งห้าสองศูนย์หนึ่งห้าสามศูนย์เนี่ยเอ่อถ้าหลายๆที่ก็ให้การปัจจัยพื้นฐานปีนี้อยู่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หรือ
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะนี้ต่ำกว่าได้เปรียบแน่นอนนะครับ
อืม
อืม
ประกอบกับตลาดตอนนี้ลงมาเกือบจะ oversold แล้วนะครับแล้วก็ตัวหุ้นตัวใหญ่ๆเองก็ก็กลับลงมาที่คือลงมาแตะปัจจัยพื้นฐานตัวเองแล้วฉะนั้นตอนนี้ต้องกล้าครับ
อ่าคือ downside มันจำกัดแล้วแหละโอกาสจะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
เกิด upside มากกว่านะฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม โอเคอ่ะกราบขอบพระคุณครับคุณกันทราครับสวัสดีครับ
ครับขอบรายการนะครับสวัสดีครับเจอกันศุกร์